ต้องเขินหรอกพี่พูดจริงๆ
พี่สมชายเนี่ยปากหวานจริงๆเลย
แต่พี่คงต้องขอ
ไม่ดุหรอกจะดุทำไมอยู่มาตั้งสามสี่สิบปีแล้วยังจะมาสะดีสะดิ้งอีก
แม่แม่ก็ห่วงหนูหน่อยเถอะหนูลูกแม่นะ
กูจะหวงมึงทำไม อยู่ก็เป็นภาระกูหาเลี้ยงหาให้กินอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยดีแต่แต่งตัวไม่ทำอะไรหรอก
โอ้ยแม่แม่จะไปว่าพี่เขาอย่างนั้นได้ยังไงพี่เขาจะสวย
ใช่
สวย
ทุกวันนี้หัวกันในบ้านแทบไม่แห้งเลย
ใช่
เสียอย่างเดียว ไม่ได้เลือก
ถูกใจ
ข้างโน้นพี่
ผิดข้าง
จีบก่อนอะไรใครจีบก่อนเอ้ยใช่ที่ไหน
อีดวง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 เร็วๆเขาตีกันใหญ่แล้วมึงลงมาดูหน่อยเร็วอีดวง
อะไร
เร็ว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 
อะไร มึงจะเสียงดังทำไมเนี่ย
มานี่มึงลงมาดูนี่ก่อนเขาตีกันใหญ่แล้วนู่น
ทำไมล่ะ เดี๋ยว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 เมื่อกี้นี้มึงเรียกกูว่าอะไรนะ
เอาก็อีดวงไง
กูบอกมึงกี่ครั้งแล้วว่ากูชื่อลิซซี่ให้เรียกกูว่าลิซซี่เรียกกูว่าดวงเดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินหมดหรอก
เออเออมึงจะชื่ออะไรก็เรื่องของมึงเหอะอีลิซซี่ดวงลิซซี่ดวงอ่ะนู่นเขาตีกันใหญ่แล้วไปดูดิ
ใครเขามาตีกันอีกล่ะ
นู่นไงก็พ่อเทพบุตรสุดหล่อของมึงทั้งสองคนนู่นไง
มาตีกันก็คืออีกแล้วอ่ะรู้สึกเขินขึ้นมาทันทีเลยอ่ะโอ้ยสวยโอ้ยเอาอีกค่ะเอาอีกเก่งจังเลยอ่ะโอ้ยรู้สึกภูมิใจมีคนมาตีกันแย่งกู ชอบชอบชอบเอาอีกค่ะ
นี่เรียบร้อยแล้วโดนนี่
ปัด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 นี่ศอก
แล้วแล้วไง ไม่ได้นี่กูหลบปุ๊บ
ไปเชียร์ใกล้ๆกันดีกว่า
นี่โดนศอกศอกดิศอกดิไม่โดนไม่โดน
ยังไง ไม่โดนไม่โดนนี่ช้อนเข้าไปปุ๊บนี่เป็นไง
จับปึ๊บ ไม่โดนไม่โดนอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้กระโดดกระทุ้งกลับดิกระทุ้งกลับ
ยังไง อ๋อเอ้า นี่ ปึ๊บเข้าไปนี่
ไม่โดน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 
มันจะไม่โดนยังไง
อันนี้ปัดปัดปัดก่อนปัดก่อนปุ๊บแล้วก็กดลงปุ๊บแล้วก็ช้อนปุ๊บกี่ท่านี้ดิไงไงท่านี้กูก็เด้งใส่เลยนี่
ยังไง อ๊บ ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนยังไงต่อ
นี่ไง
นี่
ฟึบนี่ไงออกมานี่ไงไอ้จังหวะนี้ไงเนี่ยมาอีกแล้วเป็นไงโดนเต็มๆมันจะไปโดนยังไง
เฮ้ยไม่โดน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  ไม่โดน
ทำไม
ขยับใหม่ให้มันตรงๆ
อืม
โอ๊ยหยุดเลยหยุดเลยพี่ขาอย่าตีกันเพราะความสวยของลิซซี่เลยนะคะแค่นี้ก็รู้สึกสวยพอแล้วค่ะ
เออ
เลือกคนไหนดีเนี่ยเลือกไม่ถูกเลย
น้องลิซซี่พี่มารอน้องตั้งแต่เช้าแล้วนะ
จริงค่ะ
มือมือออกจากน้องลิซี่เลยกูมารอน้องตั้งแต่ตีสามแล้วกูจีบก่อน
ใครบอกจีบมาตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้ว
กูจีบน้องตั้งแต่ป หกแล้ว
นี่เรียนมาด้วยกันตั้งแต่อนุบาลเลย
อนุบาล กูจีบน้องก็ตั้งแต่อยู่ในตู้อบแล้วกูไปเกาะอยู่งี้เลย
เพิ่งจะรู้เหรอนี่จริงๆแล้วนะนี่นี่จีบเขาอะแต่แม่เขาท้องได้สามเดือน
กูนี่อยากเกิดมากิเลสจริง
กูไม่น่าถีบมึงออกมาก่อนกูเลย
สวย
งั้นมึงมาไว้กับกูอีกรอบไหม
มาดิกลัวที่ไหนล่ะ
มาดิ
มาดิ
ใครก่อน
มาดิ
ใครก่อนนะ
ใครก่อนก็ได้มาดิ
กูก่อน
มาดิ
นี่บอด
ไม่บอดไม่โดน
มันจะไม่บอดอย่างเข้าไปอย่างเงี้ย
เมื่อกันอยู่นี่กันอย่างงี้พอกันตอนนั้นนี่ตบปั้งเลยปั้ง
แล้วยังไง นี่ไง ไม่โดน
ทำไมไม่โดน
นี่
หลบปึ๊บปึ๊บ
นี่
โอ้โห
ซี่โครง
ไม่โดนไม่โดน
แหลก จะไม่โดนไงไปเต็มเต็ม
ไม่โดนกันก่อน
กัน
กันกันใช้กันแล้วก็จับขาแล้วต่อยเขานี่
ยังไง เอาต่อยก็นี่
ต่อยเขานี่
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนอะไรอีก
นี่ไง ช้อนเข้าไปนี่ปึ๊บ
ช้อนไหนช้อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บนี่นี่ เปี้ยง
โอ้โหเปี้ยงนี้โอ้โหไม่โดนเลย
เบ้าเขียว จะไม่โดนยังไงไปเต็มเต็มนี่
ไม่โดนนี่หลบหลบต่ำไม่โดนไม่โดนก็ต่ำแล้ว
แล้วยังไง
เนี่ยมือล้วงก็จับนี่เลย
ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยไปเลยรำคาญออกไปเลยไปทะเลาะอะไรกันอยู่นี่ไปไปเลยมึงจะกลับกันไหมมึงจะกลับกันไหมเดี๋ยวกูไล่หมากัดเลยโอ้โอ้อีนวลโอ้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 เร็วเร็วโอ้โอ้อีนวล
รีบไล่เขาจังล่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ
ยังไม่ไปอีกนะยังไม่ไปอีกนะ อีนวลแล้วอีนวลแล้ว
เฮ้ยเสียดายอ่ะ
ไปเข้าบ้านเลยรู้จักรักนวลสงวนตัวหน่อยเหอะเป็นผู้หญิงอ่ะ
มึงจะรีบไล่เขาไปทำไมก็ไม่รู้เผื่อกูจะขายออกหน่อย
โอ้ยไปเข้าบ้านเลย
อืมไม่น่าห้ามกูเลยอ่ะกูจะ
ถ้ากูรู้ว่ามึงโตมาแล้วมึงเป็นแบบนี้นะกูเอาขี้เถ้ายัดปากมึงตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เดี๋ยวก่อนมึงจะกอกปากกูได้ยังไงกูเป็นพี่มึงนะกูเกิดก่อน
อือหือมึงกินขี้มาปะเนี่ยโอ้ฟันมึงนี่เหมือนเม็ดข้าวโพดเลยนะ
เลี้ยงสวยใช่ไหมล่ะ
เหลืองเหลืองอ๋อยเลยนะเหลืองอ๋อยเลย
อืมมึงนี่ มีน้องแบบมึงเนี่ยกูเบื่อเบื่อ ผู้ชายมากี่คนกี่คนมึงก็ไล่เขากลับหมดแล้วเมื่อไหร่กูจะหาผัวได้จะสี่สิบแล้วนะเว้ย
มึงจะหาไปทำไมวะผัวทุกวันนี้ก็อยู่บ้านเฉยๆกูก็หาเลี้ยงได้แค่พี่คนเดียวเอง
โอ้ยจริงเหรอ งั้นดีเลยชาตินี้กูจะไม่มีแล้วผัวกูจะอยู่กับมึงน้องรัก
เออ ดีมากเออเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
เฮ้ย เดี๋ยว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 โทรศัพท์กูเข้าแป๊บนึงนะ ฮัลโหลพี่ไมเคิลเหรอคะ ค่ะพี่
เอ้า เมื่อกี้ยังบอกว่าชาตินี้ไม่เอาผัวอยู่เลยอะไรของมันวะ อีลี่มึงไปไหนมา
ทำไมหนูจะไปไหนมาไหนแล้วจะต้องมานั่งรายงานพี่ด้วยเหรอ
อ่ะอีนี่นี่กูเป็นห่วงมึงนะเนี่ยมึงพูดกับกูดีๆหน่อยไม่ได้หรือไงกูเป็นพี่มึงนะ
ก็แค่พี่คนละพ่อไม่ต้องเข้ามาจุนจ้านในชีวิตหนูขนาดนั้นก็ได้มั้ง
อืมถึงคนละพ่ออ่ะแต่มึงก็มีแม่คนเดียวกันกับกูนะมึงก็เป็นสายเลือดเดียวกันกับกูนั่นแหละ
โอ๊ยอะไรกันนักหนาเนี่ยเอ้าอีนี่ชนกูแล้วทำไมไม่ขอโทษล่ะอีนี่มึงนี่ชักจะก้าวร้าวเกินไปแล้วเนี่ย มึงก็อีกคนไอ้ตุ๊กกี้มึงจะด่ามันอะไรนักหนาเสียงดังไปจนถึงห้องกูโน่น
โอ๊ยเศร้าว่าวเศร้าว่าวอีดวง
ลิซซี่
เอออีลิซี่ดวง
ลิซซี่เฉยๆมึงนี่เนาะเติมให้กูตลอดเลย
พ่อมึงเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันเหรอ
ฮะ
กูถามว่ามึงจะเบิ้ลทำไมคุณหัวหัว
อ๋อกินข้าวอิ่มแล้ว
อ๋อกวนตีนใช่ปะ พ่อพี่เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันเหรอคะเบิ้ลอยู่นั่นแหละรำคาญ
รู้ได้ไงเนี่ยว่าพ่อพี่เป็นเจ้าของปั๊ม
จริงเหรอคะ
จริงจ้า
ปั๊มหลอดอะดิ
เอ้ารู้อีกว่าเป็นเจ้าของปั๊มหลอด
ดูจากรูปร่างไม่น่าจะเป็นเจ้าของปั๊มหลอดนะน่าจะเป็นเจ้าของร้านกรอกน้ำมันใส่ขวดขายอ่ะ
รู้ดีอีกแล้วพี่ก็กรอกน้ำมันใส่ขวดขายแล้วก็มีกิจการปั๊มหลอดด้วยเนี่ยแม่เรานี่รู้ดีจริงๆเลย
แม่งเอ้ยจะเอาชนะกูให้ได้เลยยังไงวะ
รู้ได้ไงว่าพ่อพี่ชื่อชนะบุญชนะปั๊มหลอดยังยังรู้จักอีกเหรอ
เออจะเปิดกิจการอะไรก็เรื่องของพี่เหอะจะมาทำไมเนี่ย
เอ้าเรานี่รู้จักแม่พี่ด้วยเหรอเนี่ยแม่พี่ชื่อละไมเนี่ยเรานี่รู้จักประวัติพี่ดีจริงๆนะเนี่ย
เออจะชื่อเฮียชื่อเฮียชื่อเฮียอะไรก็เรื่องของพี่เหอะครอบครัวพี่แม่งเอ้ยเอาชนะกูให้ได้เลย
อ้าวผิดอะไรวะเนี่ยจริงไหมจ๊ะน้องลิซซี่
ใช่จ้ะไม่ผิดเลย
เออเดี๋ยวพี่เอารถเก็บก่อนนะจ๊ะ
จ้า
เฮ้ยน้องลิซซี่
อุ้ย พี่สมชายลิซซี่มีพ่อมีแม่นะอย่ามาจับแบบนี้นะ
น้องลิซซี่ จับนิดจับหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวพ่อแม่ว่าเอาพี่สมชาย
ไม่ว่าหรอกขอจับนิดนึงนะ
อุ้ยพี่สมชายเดี๋ยวแม่ดุเอาค่ะจับได้ยังไงแม่ดุนะคะ
กูไม่ดุหรอกจะดุทำไมอยู่มาตั้งสามสี่สิบปีแล้วยังจะมาสะดีสะดิ้งอีก
แม่แม่ก็ห่วงหนูหน่อยเถอะหนูลูกแม่นะ
กูจะหวงมึงทำไมอยู่ก็เป็นภาระกูหาเลี้ยงหาให้กินอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยดีแต่แต่งตัวไม่ทำอะไรหรอกไปอยู่กับผัวมันก็ดีแล้ว
คนมันต้องสวย คนมันต้องสวยทุกวันค่ะแม่
อืม
แม่ครับเดี๋ยวผมจะให้ผู้ใหญ่มาขอน้องลิซซี่เนี่ยแม่จะเรียกค่าสินสอดเท่าไหร่ครับ
โอ้ยไม่เอาหรอกเอาไปเถอะอยู่ก็เปลืองข้าวเปลืองน้ำอยู่มาตั้งนานแล้วเนี่ยหรือจะอยู่ขึ้นคานก็ไม่รู้เอาไปเลยยกให้ฟรีๆเลย
แม่ หนูจะอยู่สวยๆให้ผู้ชายเสียดายเล่นค่ะหนูไม่รีบค่ะแม่เลือกอยู่
โอ้ยไม่รีบไม่รีบหรือไม่มีใครเอามึง
ไม่มีใครเอาอะไรคะวิ่งมาหาถึงที่ขนาดนี้
โอ้โหขี้เกียจตัวเป็นขนเจ็ดวันอาบน้ำสองหน
คนสวยเขาไม่ต้องอาบบ่อยหรอกค่ะแม่เพราะเขาสวยอยู่แล้ว
อืม
หนูสวยไหมคะแม่
อุ้ยสวยตายละ
อุ้ยน้องลิซซี่ทำไมสกปรกจังเลยอ่ะอืมอ๋อหยอกหยอกหยอกแซวเล่นแซวเล่นเหมือนพี่เลยพี่ก็เจ็ดวันอาบน้ำที
เห็นไหมแม่ คนสะอาดเขาไม่อาบน้ำกันบ่อยหรอกค่ะ
อืมสมกันเลยเนาะผีเน่ากระโลงผุ นี่นะถ้ามีใครมาแต่งมึงออกจากบ้านไปนะกูจะเลี้ยงหัวหมูเจ้าที่สิบหัวนิมนต์พระสักสิบวัดมารดน้ำมนต์
อืมแม่ แม่จะส่งลูกเข้าหอหรือว่าไล่ผีออกจากบ้านคะเนี่ยจัดเต็มเชียร์
โอ้ยแม่แม่จะไปว่าพี่เขาอย่างนั้นได้ยังไงพี่เขาจะสวย
ใช่
สวย
ทุกวันนี้หัวกระไดบ้านแทบไม่แห้งเลย
ใช่
แต่อย่างเดียวไม่เลือก
ถูกใจ
ไม่เลือกอะไรถ้าไม่เลือกฉันจะอยู่ถึงทุกวันนี้เหรอ
โอ้โหนี่เลือกแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่ลูกเจ้าของปั๊มนะจ๊ะ
ปั๊มหลอดนะเซ่
อ้าวรู้ได้ไงว่าพี่เป็นเจ้าของปั๊มหลอด
ไม่ต้องพูดเงียบไว้ค่ะเงียบไว้
นี่มึงดูน้องเป็นตัวอย่างนี่แต่นักธุรกิจมาจีบเห็นไหมอะอะไรนะเชอรี่เมื่อวานก็เจ้าของโรงงานเมื่อวานก่อนก็เจ้าของโรงสีนี่มึงดูมึงดูน้องแต่กูดูแล้วยังมึงอะ อย่างมากก็ได้แค่ลูกเจ้าของปั๊มหลอดนั่นแหละ
ไปเถอะแม่อยู่แถวเนี้ย เหม็นกินน้ำมันสงสัยจะเป็นปั๊มถูกๆกับปั๊มหลอดอะแม่
ไปลูกไปไปลูกไป ลิซซี่มึงก็อย่าเล่นตัวสะดิดสะดิ้งนักเลยจะสี่สิบอยู่แล้วมีเท่าแก่น้ำมันปั๊มหลอดมึงก็เอาเถอะ
น้องลิซซี่จ๋า
จ๋า
พี่ขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
จ้ารีบกลับเลยจ้าพอดีมีคนรอต่อคิวอยู่ พูดอะไรออกไปรีบกลับไปไหนอะคะพี่อยู่ด้วยกันก่อนนะคะพี่สมชายอย่าเพิ่งรีบกลับเลยนะคะ
ไม่ได้นะพี่ต้องรีบกลับไปช่วยแม่กรอกน้ำมันใส่ขวดขายก่อน
ก็ได้ก็ได้ค่ะ
น้องลิซซี่เดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ
จ้า จ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาหาใหม่
จ้า
คนสวยของพี่
จ้า
น่ารักที่สุดเลยแหม น้องลิซซี่รู้ไหมเวลาพี่นอนน่ะพี่ไม่อยากตื่นเลยนะ
จ้า ทำไมอะคะ
อ้าวเพราะทุกครั้งที่หลับตาพี่ก็ฝันถึงน้องลิซซี่ทุกวันเลยพี่ไม่อยากตื่นขึ้นมาเลยอ่ะ
ปากหวานอะ เขินเนี่ย
อืมกลับก่อนนะ
จ้า
อุ้ยอีกใจหนึ่งพี่ก็ยังไม่อยากกลับเลยอ่ะพี่อยากอยู่กับน้องลิซซี่ให้นานเท่านานเท่าที่จะนานได้เลยอ่ะ
เขินจังเลยอ่ะพี่สม
อืมไม่ต้องเขินหรอกพี่พูดจริงๆ
พี่สมชายเนี่ยปากหวานจริงๆเลย
แต่พี่คงต้องขอตัวแล้วล่ะเพราะพี่อยู่นานแล้วเดี๋ยวต้องรีบไปกรอกน้ำมันช่วยแม่พี่ไปก่อนนะพี่อยู่นานแล้วอย่าโกรธพี่นะจ๊ะ
จ้า จ้า ไม่โกรธจ้า
เออจ้าพี่ไปกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย มาใหม่นะคะ
จ้า เดี๋ยวพี่มาใหม่นะ
จะไปได้ ผู้ชายรอต่อคิวกูอีกเยอะแยะโอ๊ยทำไมกูสวยอย่างนี้เนี่ยโอ๊ยกูอยากเกิดว่าขี้เหร่จริงเลย บ๊ายบายค่ะพี่สมชายมาใหม่นะ
พี่มาใหม่จ้าบ๊ายบาย เอ้า เฮ้ย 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 เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห ใครมันเล่นแล้ววะเนี่ย
โตโต้รถเป็นไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอะสงสัยไม่ได้ใช้น้ำมันเฮ้ยไม่ใช่โอ้โหหมาตัวไหนมาปล่อยลมยางวะเนี่ยมันต้องมีคนมาปล่อยลมยางเนี่ย
ตุ๊กกี้อีกแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
หมาบ้านน้องลิซซี่นี่ทำไมมันดุจังกัดยางล้อรถพี่ซะแบนหมดเลยเนี่ยอืมอย่าให้รู้นะเดี๋ยวจะจับใส่กระสอบไปปล่อยวัดให้ดูเนี่ย
อะไรนะคะพี่สมชายแค่นี้เองอ่ะพี่สมชายล่ำซะขนาดนั้นอ่ะเข็นรถออกไปเลยค่ะเข็นกลับไปใกล้ๆนี่เองค่ะ
ได้ ได้จ้ะแค่สามกิโลเอง
ใช่ค่ะ
พี่เข็นได
ใกล้ๆเองค่ะพี่บ๊ายบายนะคะ
้ บ๊ายบา ย เล่นกูซะยางแบนสองล้อเลยนะอีตุ๊กกี้เดี๋ยวเหอะฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
อีตุ๊กกี้ผลงานมึงอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยแม่เขายิ่งอยากให้กูขายออกอยู่มึงนี่ขัดขวางตลอดเลยแล้วเมื่อไหร่กูจะขายออกสักที
กูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เชื่อมหรอก
ไม่ทำอะไรเลย
มึงอะตลอดแหละมึงอิจฉากูใช่ปะ เห็นกูสวยหน่อยก็อิจฉาแหม อยากได้ผัวแบบกูละสิแต่อย่างมึงอะไม่มีใครเขาเอาหรอกทำตัวอย่างกับผู้ชายใครเขาจะมาเอาเฮ้ยกูละรำคาญน้องอย่างมึงจริงเลย
ใครเขาจะปิดฉามึงดูน่ะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเข้ามาอีกตัวหนึ่งแล้ว
น้องลิซซี่จ๋าพี่ไปก็มาแล้ว
สวยจริงๆเลยอ่ะหัวกระไดบ้านไม่ทันแทงเข้ามาอีกแล้ว น่ารักจริงๆเลย
น้องลิซซี่จ๋า
จ๋า
พี่มีอะไรจะให้ด้วย
อะไรคะ
อุ๊ยไม่ใช่
หลอกจริงๆเลยน่ารัก
นี่อุ้ย
หืม
แรงแล้ว มึงไม่เอาโค้กมาด้วยล่ะ
พอแล้วมั้งพอเถอะพอเถอะ
อืม ไง ทำไม อืม
ไปไกลเลย
อ้าว
โอ้ยกู แต่ละคน
รู้สึกสวย
โอ้ยพี่ก็เนาะมัวแต่ห่วงหัวจงหัวใจอยู่นั่นแหละนู่นรถพี่จะขิดอยู่แล้ว
เฮ้ย โอ้ยไปขึ้นน้อยของพี่ โอ้เป็นไงมั่งบะลูก โอ้โห เอาแล้วน้องลิซซี่จะไม่ชวนพี่เข้าไปนั่งในบ้านหน่อยเหรอ
อ๋อไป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 ค่ะพี่ไมเคิลค่ะไปนั่งในบ้านนะคะจอดไว้ตรงนี้ละค่ะ
ตรงนี้เหรอ
ไปนั่งในบ้านดีกว่าค่ะไปพี่ป้า
มันจะดีเหรอ
ดีค่ะพี่ไปเถอะ
อืมพี่เกรงใจอ่ะ
ไม่ต้องเกรงใจไปจ้ะไป
ผู้ชายอะไรตอแหลชิบหาย
พี่ไมเคิลนั่งตรงนี้เลยนะจ๊ะนั่งนี่เลยจ้า
ตรงนี้ได้เหรอ
จ้านั่งเลยจ้า
ตรงนี้เลยไหม
ไกลจัง ตุ๊กกี้ ไปเอาน้ำมาให้พี่ไมเคิลหน่อย
ไม่มี
ไม่มีอะไรน้ำอยู่ในตู้แช่เยอะแยะ
ไม่มี
ไปเอามาให้พี่เขาก่อน ตุ๊กกี้ได้ยังเนี่ย
ได้แล้วนี่ไงล่ะ
เร็วๆเลยพี่เขาร้อนเนี่ย ให้พี่เขาร้อนอ่ะ ถือ พอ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 
อืม
พี่ไมเคิลกินน้ำเย็นๆก่อนค่ะ
ชื่นใจ
ชื่นใจไหมคะพี่
พี่พี่สำลัก
เอาน้องอุตส่าห์เอามาให้ทำไมบ้วนทิ้งล่ะคะ
ไม่เป็นไรจ้า
กินเลยค่ะพี่โอ้นึกไม่พอเอาอีกก็ได้
พอแล้วไม่เป็นไร
อ๋อ
ตุ๊กกี้ อีกแล้วมึง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้สำลักเฮ้ยแสบที่ผายตุ๊กกี้
พี่ไมเคิลในน้ำมีอะไรเปล่าคะ
อ๋อไม่มีอะไร
หรือว่ามันเย็นไป
ไม่เป็นไรพี่กินได้เย็น
เหรอชื่นใจใช่ไหมคะกินเยอะๆนะคะกินให้หมดเลยค่ะ
ๆอ๋อ
ชื่นใจใช่ไหมคะ
ชื่นใจ จริง เข็นชิบหายอีกี้
ตุ๊กกี้
อะไรคะ
อย่าเพิ่งเอาน้ำไปเก็บ
ทำไม
กูก็หิวน้ำเหมือนกันเอามาให้กู
อุ้ยไม่ได
อย่ากิน
้
กิน
เลย
อันนี้ของพี่ไมเคิลเขากูสาวไหมพี่ไมเคิลเขา
ใช่ของพี่
เอากูก็
โอ้
เอง
กินได้
งั้นพี่ไมเคิลก็กินให้หมดเลยสิคะว่าที่น้องเมียวสาวมาให้นะกินเลยค่ะ
อืม จะดีเหรอจ๊ะ
ดีค่ะกินให้หมดเลยเดี๋ยวหนูไปเอาให้มันใหม่
อืมเดี๋ยวพี่กิน
งั้นก็กินเลยค่ะ
กินเลย
เอง
พี่
ค่ะ
พี่กินเองเนาะ
จ้า
น้ำเย็นๆ
เย็นๆชื่นใจ
อืม
อืม
แปลมาให้กูกิน ชื่นใจไหมคะพี่
ชื่นใจ
กินให้หมดเลยนะคะพี
จ้า
่ ชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจ
ตุ๊กกี้มันก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
จ้า
พี่ไมเคิลกินให้หมดเลยค่ะจะได้ชื่นใจนะคะ
หมดจ้าหมด กลับบ้านต้องหาหมอด่วน พาคุณล้างไตหน่อย
อะไรนะคะพี่
เปล่าจ้า
อ๋อคิดว่ามีอะไร
ไม่มีอะไรจ้า
เดี๋ยวเอาน้ำให้กินนะ
อืม ล้างไตด่วน
เย็นพอไหมคะพี่
เย็นจ้าเย็น
พี่ไมเคิลชอบดูหนังไหมคะดูหนังกันดีกว่าพี่ชอบดูหนังแนวไหนคะ
ดูสิดูดูดู อุ้ยมีได้ทุกแนวเลย
งั้นหนังผีนะลิซซี่ชอบ
อุ้ยไม่เอาพี่กลัว อุ้ยเปิดยังเปิดยัง
ยังค่ะพี่ยัง
เอาเหรอ
ยังเลยแอคชั่นไหม
ไม่เอาไม่เอาการใช้ความรุนแรงอ่ะเป็นเป็นสิ่งไม่ด
ไม่ดี
ี อืม
สารคดีไหมคะพี่
อุ้ยไม่เอาพี่แพ้ขนสัตว์
พี่แพ้ขนสัตว์อีก
อืม
งั้นตลก comedy ไหมคะ
อุ้ยไม่เอาพี่เส้นตื้นเดี๋ยวหัวใจวายตาย
โอ๊ยเส้นตื้นหัวใจวายตายอันนู้นก็ ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอามึงจะเอาเหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรจะดูอะไรนักหนาฮะ ขอโทษค่ะพี่ลิลิซี่ตกใจไปหน่อยพี่กลัวเยอะเกินไปอ่ะลิซี่ก็เลือกไม่ถูก
กี้ไม่ใช่ลิซี่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะพี่เมื่อกี้ตัวปลอมสรุปเราจะดูอะไรกันดีคะพี่พี่เลือกเองเลยดีกว่าลิซี่เลือกไม่ถูก
โอ้ยโล่งอกไป แล้วแต่น้องลิซี่เลยจ้ะเปิดอะไรพี่ก็ดู
โอ๊ยแล้วแต่อะไรอีกล่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่กูก็เลือกตั้งหลายอันก็ไม่ดูอ่ะ อุ้ยพี่ไมเคิลเมื่อกี้ลิซี่ขอโทษนะคะเมื่อกี้ไม่รู้อะไรเข้าสิงลิซี่อะค่ะมึงออกไปจากตัวกูเดี๋ยวนี้นะไม่กูไม่ออก ออกไปกูบอกให้มึงออกไปไม่กูไม่ออกออกไปเถอะนะกูขอร้องออกไปก่อนเออกูออกก็ได้ ขอโทษนะคะพี่ไมเคิลมันออกไปแล้วค่ะพี่มันออกไปจากร่างน้องแล้วค่ะ
มึงเป็นใครมึงเป็นใคร
ลิซี่ค่ะพี่
เฮ้ยมึงออกไปจากร้านกูมึงเป็นใคร กูไม่ออกกูไม่ออก มึงออกไปเลย มึงเป็นใคร
ลิซี่ค่ะพี่
มึงออกจากร้านกูมึงออกจากร้านกูมึงเป็นใคร
มันออกยังคะพี่
ออกอะไรที่ผายเข้ากูอยู่เนี่ย
ไม่ออกเหรอคะ
ไปมึงออกไป
ออกหรือยัง
ออก
จะออกไหมออกหรือยัง
ออกแล้ว ออกออกแล้วจ้ะ
ออกแล้วใช่ไหมเออเออเฮ้ย
ออกแล้ว ออกไปแล้วจ้ะ
เราดูอะไรกันคะพี่
อะไรก็ได้จ้ะน้องซี่
อะไรก็ได้อีกแล้วใช่ โอ้ย เลือก
พี่เลือกเอง นี่การ์ตูนดีกว่าน้อง
เหนื่อยแล้วนะ
นี่การ์ตูน
เหนื่อยเออการ์ตูนไปเลย
เจเลป๊อปปี้
ตัวนั้นน่ารักจังเลยนะคะพี่
อ่าอีโนอีนะ
ไอชิบหายหน้าอย่างโหดอยู่ในโหมดการ์ตูนกู
อีนะ น่ารักจริงเลย
เสียลม
หนูอีอีนะ
เฮ้ยน่ารักตัวนี้ก็น่ารักค่ะพี่
พี่ปิดแล้วนะ
ปิดแล้วเหรอคะกำลังสนุกเลย
ใช่พี่ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะ หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิโอ้โอ
โอ้โอ้
้
มาทุกเรื่อง
กระเป๋าวิเศษ คอปเตอร์ไม้ไผ่
จ้า
ประตูวิเศษ ไปไหนก็ได้
ไหนกันจ้า
แต่พี่ขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
จ้า
เอ๊ะไปไหนดีนะคิดแป๊บ
ปิดแป๊บ
ใช้หมอง
ใจหมอง
ทำสมาธิ
นั่งสมาธิ
อีกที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 
มาทุกเรื่อง ไอ้เหี้ยไปสักทีเถอะ
อีกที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  คิดออกแล้ว
คิดออกแล้วเหรอคะพี่ไปไหนดีคะ
กลับบ้านพี่ไง
กลับบ้านดีจังเลย
พี่กลับบ้านก่อนนะ
จ้า
แปลงร่าง ฮิวแมงกันไซ
เดี๋ยวไปส่งนะคะ โอ้ยไอ้ที่หมายทุกเรื่องเลย จับดีๆนะคะ เป็นไรคะพี่ เป็นไรคะ
แน่นตึบ
อะไรอะคะพี่
อะไรติดกันเนี่ย ดูดิแน่นตึบไป
อย่าบอกนะ อีตุ๊กกี้ มึงอีกแล้วเหรอ มึงนี่นะ
เนี่ยแน่นเลย
อีตุ๊กกี้
แน่นเลย
ไปทำพี่เขาทำไมเนี่ย
กูไม่ได้ทำ
ไม่ใช่มึงแล้วจะใคร
อืม
มึงนั่นแหละ ทำพี่เขาอย่างนี้ได้ไง
เออ
ดูดิ
เอ็นดู
แน่นตับไป โอ้ย จุกกี้
ตุ๊กกี้
แน่นจริง
ได้ไหมคะ
ไม่ใส่แม่งแล้ว ไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไปอย่างเงี้ย ไปแล้วนะ พี่ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวกลับแล้วจ้า เจอกูแน่เดี๋ยวพี่กลับแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวรอบหน้าพี่ไปนั่งดูการ์ตูนได้ไหมนะ
จ้า การ์ตูนอีกแล้วไอ้ชิบหายไปดูบ้านพ่อมันก็ได้ เฮีย ข้างโน้นพี่
พี่ข้าง ทันรอบนี้ ยังอยู่ที่เดิม พี่ไปก่อนนะจ๊ะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วนะจ๊ะ